สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเอาชนะด้านโวเลนดัมไป5-4 แฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะด้านไอทักบาชวายไป1-0 การฮอปเปอร์นะครับเสมอกันด้านลูเซิร์นไป0-0 คริสตัลพาเลซเสมอแทบซอนสเปอร์ไป2-2 ออสเทนเด้เสมอลิวไป2-2 อินเตอร์มิลานเอาชนะด้านเรดบูลซาลบวกไป4-0 อันตายาสเปอร์ครับพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป2-3 BW ลอนนะครับพ่ายกับทางด้านออสนาบุกไป0-2 และคาดิดนะครับเอาชนะด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี เตนาน่าครับเอาชนะด้านกายาลี่ไป1-0 ผลฟุตบอล เอฟเอ คัพ รอบคัดเลือกรอบที่ 2 สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ครับเอาชนะด้านชาลตันไป3-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน กาตาเคนาพ่ายกับด้าน BRL B ไป0-1 อูเอสกาเอาชนะด้านอันดอร่าไป1-0 และเตเรนิเฟ่เอาชนะด้านอาราเบสไป2-1 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ